จัดกันไปรัวๆฮะกับถ้ำนี้นะครับ เมื่อกี้เราได้ทำลายรถไปแล้วนะฮะคราวนี้เราจะมาเดินชิลๆกินกาแฟ ฟุ้งฟิ้งเลื่อยเปื่อยนะครับ นี่ผมขอใช้ความเร็วนิดหน่อยนะฮะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูมากนะครับเราจะใช้เวลาเพียงแค่3นาทีเท่านั้นนะเราจะเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ ในคลิปนี้เราจะไปเก็บนะธุลี อัศวินโอเลกนะครับ <laughs> โอเลก แล้วก็ เมล็ดสีทองนะครับ ซึ่งหัวหน้าข้างในมันคือพฤกษาเน่าหนอนนั่นเองนะ ขอบอกเลยว่าเน้นประชิดตัวนะครับแล้วก็ค่อยๆชิมนะฮะแนะนำว่าเอาธุลีมาด้วยนะครับธุลีอะไรก็ได้ที่มันถึกๆเช่น แมงกะพรุนนะครับ แมงกะพรุนก็ดีๆหน่อยละกันนะฮะอะไรก็ได้นะฮะ เราจะลงมาด้านสุดนะครับจะมีทางแยก2ทางนะฮะ เราจะต้องลงไปด้านล่างนะครับ ลงไปเรื่อยๆนะฮะโอ้โหรู้สึกว่าไม่มีรถเลยที่เนี่ยการจราจรมันช่างรื่นไหลเหลือเกินนะฮะ โอ้เพื่อนๆเชิญมาได้ฮะเรามาขับโกคาร์ทที่นี่น่าจะสนุกนะฮะหรือว่าเล่นรถดอยก็ได้นะครับรถเด็กดอยฮะสไลด์อ่าว งานเข้าฮะมีด่านตรวจด้วยนะครับ <laughs> ขอบวกเลยด่านตรวจแล้วเราก็เลี้ยวขวานี้ก็จะเจอหัวหน้าแล้วนะครับ นี่ ห้องหัวหน้านะฮะ เมื่อกี้อีพวกนั้นโหดโหดนะครับ ก็ใช้สายสว่างได้นะครับ ก็อันนี้ดูไว้เป็นตัวอย่างนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ขอบอกว่าตัวนี้ มันโหดเหมือนกันนะฮะ แนะนำว่าใช้สเต็ปหาสเต็ปล่าเนื้อมาใช้นะครับ นี่นะ นี่ผมจะไม่ค่อยโอ้ยจะตายอยู่แล้วโอ้ มันโหดเหมือนกันนะโอ้ย มันโหดนะฮะตัวนี้ขอบอกเลย ก็เพื่อนๆถ้ายังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องมาก็ได้ฮะไอตัวนี้ผมก็ไม่ชอบเลยฮะงงงีคุกคิกคุกคิกอยู่นั่นแหละ มันเป็นตัวที่มีการฟาดหางนะฮะแล้วก็พ่นไฟลงพื้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีสถานะอะไรติดให้เรานะครับ ก็ใช้สเต็ปล่าเนื้อนะฮะ ตัวนี้ผมขอไม่เว้นนะครับผมขอฆ่ามันนะฮะ เกลียดมันเกลียดเกลียด เฮ้ยไม่ย้อยเกลียดเกลียด เฮ้ยฝันก็ยากเกลียดเกลียด เฮ้ยหนีแล้วเฮ้ยไปไหนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะวับไปวับมานะฮะ ถ้าไม่มีนะครับขอบอกเลยว่าโดนเตะบุบะบุบะบุบะเละเทะไปหมดเลยเรียบร้อยครับ เราจะได้เมล็ดสีทองนะฮะแล้วก็โอเล็กอัศวินสีแดงนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถมาเก็บได้นะครับสวัสดีครับ